สวัสดีครับ วันนี้ Estate Corner จะพาทุกท่านมาพบกับบ้านเดี่ยว สอง ชั้น ที่อยู่ใกล้กับวัดเขาชีจันทร์และวัดเขาบายศรี ตำบลพลูตาหลวง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีกันนะครับ บ้านหลังนี้จะมีเนื้อที่ เก้าสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอยโดยประมาณจะอยู่ที่ สองร้อย ตารางเมตรนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ มีพื้นที่หน้าบ้านเหลือค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ภายในบ้านจะแบ่งเป็น ห้า ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น และห้องอเนกประสงค์ขนาดใหญ่นะครับ สามารถทำเป็นออฟฟิศสำนักงานได้เลยทีเดียว เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูในแต่ละจุดกันนะครับ ในส่วนของชั้นสอง จะมีทั้งหมด สอง ห้องนอน และมีห้องน้ำในตัวทั้งสองห้องนะครับ มีเฟอร์นิเจอร์และเครื่องปรับอากาศให้พร้อมเข้าอยู่เลยทีเดียวนะครับ และนี่จะเป็นห้องนอนที่สองนะครับ และนี่จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะครับ ห้องน้ำก็จะมี shower box ให้นะครับ ในส่วนนี้จะเป็นห้องนอนที่อยู่บริเวณหน้าบ้านนะครับ และนี่จะเป็นห้องทานอาหารและห้องครัวนะครับ สำหรับห้องครัวจะมีเคาน์เตอร์ครัว built-in มี hood ดูดอากาศให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทางฝั่งของทิศใต้ของตัวบ้านจะมีการก่อผนังหนาพิเศษนะครับ และเป็นกระจกที่มีความหนาพิเศษช่วยป้องกันเรื่องเสียงและความร้อนจากแสงแดดได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ และยังมีผ้าม่านกันความร้อนให้ทั้งหลัง คุณผู้ชมจะสามารถอยู่อาศัยภายในบ้านได้ตลอดทั้งวันนะครับ และในส่วนนี้จะเป็นห้องอเนกประสงค์ขนาดใหญ่นะครับ ที่จะมีกระจกหนาพิเศษสองชั้นนะครับ กันความร้อนและเสียง สำหรับห้องนี้สามารถทำเป็นออฟฟิศหรือห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่ได้เลยนะครับ เหมาะเป็นอย่างมากสำหรับผู้ที่ต้องการหาบ้านเพื่อใช้ชีวิตในช่วงวัยเกษียณได้เป็นอย่างดีครับ บ้านหลังนี้จะอยู่ใกล้กับถนน สามสามหนึ่ง นะครับ ใกล้กับด่านทางหลวงหมายเลข เจ็ด สายกรุงเทพบ้านฉาง ใกล้กับสนามบินอู่ตะเภา และหาดสัตหีบเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อยู่ใกล้กับตลาดนัดแยกเจ และหาดทรายแก้ว หาดดงตาล หาดบางสะเล หาดเตยงาม หาดบ้านอำเภอ หาดน้ำใส หาดนางรำ เกาะเตาหม้อ เกาะแสมสาร เกาะรามใหญ่ มีสาธารณูปโภคครบครัน ทั้งเซเว่น ปั๊มน้ำมันปตท โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ โรงเรียน ห้างโลตัส และสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดัง อาทิเช่น เขาชีจันทร์ สวนนงนุช วิหารเซียน ไร่องุ่นซิลเวอร์เลค และฐานทัพเรือสัตหีบ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนัดชมบ้านนะครับ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ และ ไอ ดี ไลน์ ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ และถ้ากำลังมองหาบ้านหรือที่ดินที่มีคุณภาพ ราคาดี ก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้นะครับ เราจะมีทรัพย์ดีๆมาเสนอให้กับคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ Estate Corner ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ